สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ตามคำบอกกล่าวตามคำสัญญาว่าจะมาเนาะค่ะ นี่คือครีมกลางวันค่ะถ้าถ้ากลางวัน นี่คือครีมกลางคืน มันจะไปอยู่ไหน ค่ะ มานำเสนอ ล่างอย่างเดียว หลักสิบล่าง หลักสิบล่างแปดเก้าสองหลักหน่วยล่างแปดเก้าสี่ห้าเจ๊แดงบอกว่าถ้ามีแปดกับแปดดีค่ะแปดแปดแปดเก้าแปดสี่แปดห้าถ้ามีเก้ากับเก้าเก้าเก้าห้าสองแปดสองเก้าสองสี่สองห้าเพิ่นเน้นสองสี่เนาะบออกบ้างวันนี้ เจ๊แดงเป็นคนนำเสนอ <coughs> ขอบคุณ อาจารย์ตีแปดริ้ว ที่ให้เรามาเนาะค่ะเนาะ ให้เฮามางวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ข้างข้างบนลงแล้วเด้อค่ะเด้อสี่คู่ข้างบนนะแล้วเพิ่นสิมีสูตรอันใดมาอีก คืองวดก่อน งวดก่อนเพิ่นตัดให้อยู่สี่คู่ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะ มางวดนี้เพิ่นตัดให้ หกคู่ค่ะ หลายๆคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้สิบกว่าคู่หลายเติบเด้งวดก่อนกะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีสิบตัว งวดก่อนมีสิบตัวงวดนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ข้อสำคัญ เพิ่น หลักหน่วยหลักสิบ แม่น มาค่ะ บ่ได้กลับตัวเนาะค่ะเนาะ มักก็จังจับครึ่งวันนั่นล่ะ ถ้าชอบแปดก็มีแปดนี้ถ้าชอบเก้าก็มีเก้านี้งวดนี้ท่านผู้ชมว่าสิมีหยังค่ะ มีอะไร เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซื้อสินค้าขอบคุณผู้มีอุปการะคุณสั่งซื้อสินค้าเจ๊แดงบางคนใส่บางคนใส่ยาวนานเนาะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะ สิบ หลักสิบ ล่างนะคะ มันก็จะมี หน่วย ล่างนะคะ นะคะ อันนี้หลักหน่วย มันสิมีตัวใดเดี๋ยวเจ๊แดงว่างให้แล้วเพิ่นสิจับตัวใดเนาะคะเนาะ เอ้า ลายมันทำไมหายนะคะ ขอโทษ หายไปใส่คะ อันนี้คือ บน โอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือหลักสิบบน หลักสิบล่าง อ๋อลืม อาจารย์ตี แปดริ้วนะคะ ยังคงความแม่นอยู่ณตอนนี้นะคะ วันที่สองเดือนพฤษภา หกแปดค่ะ นะคะ หลักสิบงวดก่อนเพิ่นให้แปดเก้าสองเนาะ บ่ต้องเว้าถึงละงวดก่อนงวดนี้ สี่ ห้า แปดค่ะนี่คือหลักสิบนะคะ หลักสิบ หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง เดี๋ยวหน่วย เพื่อไม่ให้ผิดพลาดหนึ่ง สอง เขียนไปนำก็ได้เด้อค่ะ ผู้บ่ได้แคปหน้าจอ แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ นะคะ หลักสิบล่างสี่ห้าแปดหลักหน่วยล่าง ท่านจับเองก็ได้ค่ะ เมื่อเบิ่งเพิ่นจับให้ก็แล้วกันเพิ่นก็เขียนตัวหนังสือสีแดงเลยนะ โอ้ย ตัวหนังสือเพิ่นก็สีแดงเลยค่ะ มันบ่เกี่ยวกันเด้งวดก่อนมันก็ตัวแดง วันนี้ก็ตัวแดง ตัวหนังสือสีแดงทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะเพิ่นเขียนนะ บ่ได้เกี่ยวกับว่าสีแดงมันบ่ออกนะคะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ เออหลายคู่ ขอ เขียนตามเพิ่นเขียนนี่เถอะเนาะ ถ้าไม่อันนั้นก็ เขียนคือเพิ่น สี่ อ๋อ ท่านอาจจะมีความในใจแล้ว แล้วก็สี่ไม่ใช่สี่สองนะคะ สี่เจ็ด สี่ สอง สี่สองอยู่อีกหนึ่ง สี่ แปด นะคะ ถ้าสี่ให้สี่นี้เลย แล้วก็มีห้าค่ะ ห้าหนึ่ง ห้า สอง ห้าสองแล้วก็เบิ่งชัดๆค่ะท่านผู้ชมสิว่าเจ๊แดงเขียนผิด ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ อ๋อแล้วก็ แปด ท่านผู้ชมสิว่าก่อนเจ๊แดงนะ นะคะ แต่เจ๊แดงต้องเบิ่งเพิ่นโดยละเอียด เนาะ เจ๊แดงแฮ่งสิว่าผิด ผิดพลาดบ่อย แล้วก็แปด แปดแล้วก็มีตัวเด่นด้วยนะคะ มีตัวเด่นด้วยนะคะ มีตัวเด่นด้วยท่านผู้ชมใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่ค่ะ น้ำลวกไก่มันเป็นยังไง มันเย็นไหมคะ ผู้ใดว่าเย็นเจ๊แดงติ ล่างอย่างเดียวอาจารย์ตี๋แปดริ้ว วิ่งอะวิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งก่อน วิ่ง แปด ค่ะ อย่าว่า เด้อค่ะเด้อเพิ่นพาเขียนสีแดงเด้ บางคนก็เว้าเว้าเป็นผมนี่ถ้าเขียนสีแดงผมบ่ส่งให้ ถ้าผมเป็นอาจารย์หวยนี่สีแดงมันบ่ออกเด้ บางคนก็บอกว่า วงไว้มันบ่ออกมันขังออกมันบ่ออกโอ้ยหาแต่แนวสิเว้า เอ้า เด่น สิวงบ่ หรือสิบ่วง อืม ล่างอย่างเดียววิ่งแปดค่ะ เอาตัววงไปหยังจังสิบ่หลายเนาะ วงเอามันยังสิบ่หลายเนาะค่ะหรือสิเขียน เอาลองเขียนตามเพิ่น นี่ค่ะเพิ่นจับคู่เด่นออกมาให้แล้ว อืมตัวนี้นำ นี่ค่ะ เขียนตามเพิ่นทุกอย่าง เพิ่นพาเขียนก็เขียนนี่นี่นี่ นี่คือ เพิ่นเขียนให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชุดค่ะหกชุด แล้วเพิ่นคัดมาให้ สิบสองชุดทั้งหมดเพิ่นคัดมาให้หกชุดค่ะ สิบสองชุดนะคะ สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่สองสี่แปด ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าแปด แปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ด แปดแปด ง่ายค่ะท่านผู้ชม นี่ถ้ามาหลักสี่นะ ถ้าท่านชอบว่ามามาสี่ก็เอาสี่นี่เลย อุ้ยเจ๊แดงมักสี่ค่ะท่านผู้ชม มักสี่ แล้วก็ถ้าคิดว่ามาห้าก็ห้านี้เลยถ้าคิดว่ามาแปดก็แปดดีเลย มักสี่สี่สี่อย่างเลยฮะ สี่สองสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปด ตัดสี่แปดออกอ่าอาจจะว่าเพิ่นเด่นแปดเด้ล่ะกัน เนาะ สี่แปดบ่ออกจักเที่ยนี่แล้ว หลายเด้อโดนละเนาะ นะคะ วิ่งแปดตัวเด่น แปดตัวเด่น เพิ่นกระเด่นตัวนี้ แปดสอง ห้าแปด แปดเจ็ด แปดแปดก็ยังเด่นอีกอยู่ค่ะ เจ๊แดงเจ้าจะมุนไปหลายนี่ เลือกเอาตัวท่านมักแปด สี่แปดโอ้ เพิ่นเอาแต่ติดแปดมั้ง อ๋อเข้าใจแล้วเพิ่นเอาแต่ติดแปดค่ะท่านผู้ชมเอ้า รวยรวยมันมันโชคโชคกันเหมือนแรงรวยตะล่าวพี่ละไป สิเล่นล่าวหยัง <coughs> ก็ไปเบิ่งได้นะตาปากน้ำโพวาสนาพารวยลงคลิปไปเมื่อกี้นี่ นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ แคปหน้าจอเลยผู้แคปหน้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่สองจำไว้เด้ออาจารย์ตีล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียววิ่งแปดสิบล่าง ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวค่ะล่างอย่างเดียว รวยๆถูกหวยไปน้ำกันค่ะงวดสีมานะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะเบิ่งง่ายค่ะลักซี่ลักหาลักแปดนะ ไม่ต้องกลับด้วย ถ้าท่านคิดว่ามาแปดก็ซื้อตามทุกท่านเลย เลขแปดมามีหาแปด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 เจ็ดแปดสองแปดหนึ่งเนาะ แต่แจงคิดว่ามาสี่ ถ้ามาสี่ก็ได้เลยเพิ่นมาแปดโตเดียวเลยนะคะ เนาะเอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมซื้อครีมอย่าลืมบำรุงสายตาให้ผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นของฝากของต้อนลูกหลานมีความรักกตัญญูรู้คุณ อยากให้เพิ่นสบายอยากให้เพิ่นบ่ทรมานบ่อยากให้ลำบากอะ นี่ค่ะสิบสองออยพัดบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมแคมแม็กค่ะแก้ปวดเกาลดบวมของเก่าแก้ปวดกระดูกปวดคอต่างๆนะคะแล้วก็ครีมรักสวยรักงามให้คุณแม่ ก็เอาได้นะคะสำหรับตัวเองและคุณแม่ <coughs> อายุเจ็ดสิบเพิ่นก็ใส่เด้อค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ